มาต่อกันที่ทีมนักตบลูกยางหนุ่มนครราชสีมาคิวมินซี วีซี ค่ะ เขาก็ยังคงรักษาฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ในการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 17 ฤดูกาล 2021-2022 รักษาสถิติไม่แพ้ใคร โดยเกมล่าสุดตบเอาชนะทีมพยัคฆ์เซนเซไป 3-0 เซตค่ะ โดยที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ ได้มีการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 17 ฤดูกาล 2021-2022 เกมที่ 2 ของเลกที่ 2 แล้วก็เป็นเกมที่ 9 ของฤดูกาลนี้ค่ะ พบกันระหว่างทีมจ่าฝูงอย่างทีมนครราชสีมาคิวเมนซีวีซีลงสนามในเสื้อสีน้ำเงิน พบกับทีมอันดับที่ 5 ของตารางอย่างทีมพยัคฆ์เซนเซที่มาในเสื้อสีดำค่ะ โดยทีมนักตบลูกยางหนุ่มแคทเดวิลของเราก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยังคงไม่แพ้ให้กับทีมใดเลย ด้วยการเก็บชัยชนะมาได้ 8 เกมติดต่อกัน มีทั้งหมด 24 แต้มเต็ม ซึ่งผลงานในการลงสนามพบกันในเลกแรก เป็นทางด้านแคทเดวิลที่เป็นฝ่ายตบเอาชนะทีมพยัคฆ์เซนเซมาได้ 3-1 เซต โดยในเกมนี้ทีมนักตบลูกยางหนุ่มแคทเดวิลก็ได้ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามค่ะนำทีมมาโดยวันชัยทัพวิเศษกัปตันทีม บุญยฤทธิ์วงทรเซตเตอร์ รวมไปถึง 2 ผู้เล่นต่างชาติอย่างเซอร์กี้เรซนอฟ และจานิต้าสุรัตน์ค่ะ
โดยผลการแข่งขันนะคะ เป็นทางด้านทีมนักตบลูกยางหนุ่มนครราชสีมาคิวมินซีวีซีเล่นได้อย่างแน่นอนกว่าค่ะ ก็เป็นฝ่ายตบเอาชนะทีมพยัคฆ์เซนเซไปได้ 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-13 25-18 และ 25-18 เก็บชัยชนะเป็นเกมที่ 9 ติดต่อกัน มีทั้งหมด 27 แต้มรั้งในตำแหน่งจ่าฝูงต่อไป ส่วนทีมพยัคฆ์เซนเซยังคงรั้งอยู่ในอันดับที่ 5 ของตาราง มีทั้งหมด 9 คะแนนเท่าเดิมค่ะ